คำถามข้อแรกนะคะ คุณผู้ชมถามอาจารย์อดัมมาค่ะว่าทำบุญของศาสนาพุทธเนี่ยจะใช้คำว่าอะไร แล้วก็ถ้าหากต้องการชวนเพื่อนชาวต่างชาติไปทำบุญด้วยกันจะชวนเป็นภาษาอังกฤษยังไงดีค่ะ
อืม ก็จริงๆ ถ้าเราเปิดพจนานุกรมนะฮะคำว่าทำบุญนะครับ ก็จะแปลออกมาเป็น to make merit แต่จริงๆ แล้วมีฝรั่งที่เป็นชาวพุทธน้อยนะครับอ่าก็เลยจะมีคนที่สับสนกับคำว่า to make merit ได้ ดังนั้นอาจจะพูดง่ายกว่านี้ก็ได้นะครับ เป็น to do good things to do good things in order to create positive karma for oneself อันนี้คือเพื่อที่จะสร้างกรรมที่ดีให้กับตัวเองนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามีการทำบุญหลายแบบใช่ไหมครับ อาจจะไปปล่อยปลาอาจจะไปอ่า
อืม คุณทำไหมคะ ถ้าแบบเป็นการปล่อยนกปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเคยทำนะฮะ ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ I feel good when I make merit or when I do good things หรืออ่าเราเอาคำว่า
อื ม
merit มาใช้เป็นคุณศัพท์นะครับ บอกว่า meritable things to do meritable things in order to get positive or good karma for oneself อ่าเมื่อกี้นะครับมีคำถามด้วยว่าจะชวนชาวต่างชาติไป
เพื่อนชาวต่างชาติไปทำบุญ
ก็บอกนะฮะ do you want to go to the temple and make merit with me? ถ้าเขาถามว่า what does make merit mean? คุณคุณก็บอกว่า uh, it's doing good things to create positive karma for yourself
อืม
แล้วก็ให้ตัวอย่างไปด้วยนะครับ
ค่ะ
such as uh, releasing fish, feeding fish, releasing birds อ่ามีอะไรอีกที่เป็น
ปล่อยเต่า
อ่า <laughs> releasing turtles อ่าหรือ tortoises แล้วแต่นะฮะถ้าเป็นชาวอเมริกันเราเหมารวมนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น turtle นะฮะก็คือเต่าน้ำนะฮะแต่ว่าบางทีเราเหมารวมเป็นเต่าน้ำแล้วก็เต่าบกด้วยนะฮะ
ค่ะ หรือว่าการบริจาคเงินค่ะ
<laughs> turtle
อาจารย์อดัมบริจาคของใช้บริจาคเงิน
อ๋อ อันนี้ก็เราใช้คำเฉพาะนะครับ ก็จะเป็นคำว่า uh, to donate money to การกุศลก็จะเป็น charity นะครับ uh, I would like to donate some money to charity นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอีกแบบนะฮะครับผม
ค่ะ คุณผู้ชมคะนั่นก็คือวิธีการที่จะพูดถึงการทำบุญในศาสนาพุทธนะคะ แล้วก็วิธีการชวนเพื่อนชาวต่างชาติไปทำบุญด้วยกันเป็นภาษาอังกฤษค่ะ มาปิดท้ายกันที่คำถามเรื่องการออกเสียงค่ะ คุณผู้ชมให้มาทั้งหมด สาม คำด้วยกันนะคะ อาจารย์อดัมคำแรกเลยค่ะ ประเทศไอซ์แลนด์คำที่สองก็คือเกาะคำที่สามก็คือประเทศไอร์แลนด์ค่ะ
Island ใช่ไหม
เป็นภาษาไทยนะคะ
โอเค โอเค
<laughs>
ถ้าเป็นอ่าเอาเป็นคำว่าเกาะก่อนนะฮะ
อืม
อ่าตัว S ไม่ออกเสียงนะครับ จะเป็น island นะฮะ island อ่าเช่น I like to go to the islands uh, in Thailand โอเคผมชอบไปเกาะที่ประเทศไทยนะครับอ่า
อืม
I like to go to